เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวแันแดดอีฟอีฟสมูสซันสกีน spf 50 pa บวกบกบตัวนี้นะคะจะช่วยควบคุม,มมานช่วยให้เมคอัพติดทนแล้วก็กันน้ำกันเหงือ่อไม่เป็นคาบระหว่างวันด้วยเดี๋ยวลองดูเนื้อครีมกันคะ่ะนี่เนื้อครีมเขาจะเป็นเนื้อซิลิโคนนะคะเนื้อจะเนียนละเอียดมากเดี๋ยวลองทาครึ่งหน้า ให้ดูก่อนนะคะว่าเป็นยังไงครีมเขาจะแบบเกี่ยงง่ายมากเลยอะทุกคนนี่เกี่ยง,ง่ายสุดๆแล้วก็บางเบามากมีกลิ่นหอมหอมมันอ่อนกลิ่นไม่ฉุนเลยตัวนี้จะช่วยป้องกันแสงสีฟ้าแล้วก็ช่วยกันความร้อนแล้วก็ทางนี้เขาเคลมมาว่า ช่วยเบอร์รวมกลคนด้วยอันนี้คือข้างที่ทาแล้วอันนี้ยังไม่ได้ทานะคะนี่เห็นไหมข้างที่ทาแล้วก็มันมันจะเนียนนะคะเนื้อรีมมันจะเนียนเนียนไปกับผิวเหมือนเราทาแป้งเห็นไหมคะมยังไม่ได้ทาเดี๋ยวลองทาอีกข้างหนึ่ง ครีมแบบมีความเขี่ยงง่ายมากปกปิดดีเลยค่ะทุกคนไม่ต้องไม่ต้องใช้รองพื้นเลยเสร็จแล้วเห็นไหมเนียนมากแล้วไม่วอกด้ยนะคะนี่ทาแล้ว เนียนเหมือนเราทาแป้งอะคะ่ะแต่ว่ายังไม่ได้ทานะกันแดดอีฟสามรอยห้าสิบบาทค่ะ